สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยข้อมูลความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะสเปอร์ก่อนแข่งกันในวันพรุ่งนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของนักเตะลิเวอร์พูลก่อนแข่งสเปอร์นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับไม่มีภาพของเคียซ่าและไทเลอร์มอร์ตันระหว่างการฝึกซ้อมช่วงเมื่อวานให้เห็นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทาง The East Anfield คาดการณ์ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับหรือคิดไปไกลนะครับ เพราะเคียซ่าและมอร์ตันอาจแค่หยุดพักฟื้นร่างกายนะครับ หรือไม่ก็หลบช่างภาพของสโมสรเท่านั้นนะครับทำให้ปัจจุบันตอนนี้นะครับมีนักเตะลิเวอร์พูลที่ยังไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมดเหลือแค่ 2 คนด้วยกันก็คือโคนาเต้และแบดลีย์โดยอาร์เนอร์ ชล็อตได้ออกมายืนยันในช่วงแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวานเลยว่าตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่มีเพียงแค่โคนาเต้และแบดลีย์ที่ยังเจ็บเท่านั้นนะครับและไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าโคนาเต้และแบดลีย์จะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ ส่วนความพร้อมของนักเตะทีมสเปอร์นั้นนะครับนักเตะสเปอร์ที่ไม่สามารถลงแข่งกับลิเวอร์พูลได้แน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 คนก็คือวิคาดิโอ คริสเตียนโรเมโร ฟานเดเวน เบนเดวี วิลสัน โอเดเบิร์ต มิกกี้มัว ริชาริซง และเบนตานกูนะครับแต่สเปอร์ได้รับข่าวดีนะครับเมื่อทิโมแวร์เนอร์และเดสตินีอูโดกี้หายเจ็บนะครับและน่าจะได้ลงแข่งกับลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะสเปอร์ก่อนแข่งกันในวันพรุ่งนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอลิซงกันนะครับเรื่องที่1นะครับอลิซงหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาชนะคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในช่วงวันอาทิตย์นี้หลัง2เกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสมอกับคู่แข่งทั้ง2เกมนะครับพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากทุกอย่างจึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วเสมอก่อนสิ้นสุดซีซั่นนี้เกมที่แข่งกับสเปอร์จึงเป็นเกมที่สำคัญมากหากลิเวอร์พูลสามารถเก็บ3แต้มได้จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากแต่พวกเขานะครับก็รู้กันเป็นอย่างดีว่าการแข่งกับสเปอร์นั้นเป็นเรื่องที่ยากม มากๆนะครับสเปอร์กลับมาเล่นได้ดีอีกครั้ง และมีวิธีการเล่นที่ดุดัน การชนะสเปอร์จึงไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องชนะสเปอร์ให้ได้ หากต้องการประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ เรื่องที่2นะครับอลิซงเปิดเผยว่าอีกหนึ่งภารกิจที่พวกเขาต้องทำให้ได้ในเกมวันอาทิตย์นี้ ก็คือการเก็บคลีนชีตให้ได้นะครับหลัง 2 เกมก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเสียประตูมากถึง 5 ประตู การเก็บคลีนชีตให้ได้คือสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ ดังนั้นนะครับหากลิเวอร์พูลต้องการเป็นแชมป์พวกเขานะครับต้องเล่นเกมรับกันให้ดี เพื่อเก็บคลีนชีตและชนะคู่แข่งให้ได้ ยิ่งพวกเขาไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งมากเท่าไหร่นะครับพวกเขาก็จะยิ่งมีโอกาสชนะคู่แข่งมากขึ้น การบุกไปชนะคู่แข่งนอกบ้าน และการชนะคู่แข่งในบ้าน โดยเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ พวกเขาจึงจำเป็นต้องปรับปรุงนะครับและไม่เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งได้มีพื้นที่เล่นมากเกินไป อีกทั้งพวกเขาก็ไม่ควรใช้โอกาสเปลือง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องช่วยกันปรับปรุงให้ดีขึ้นในฐานะทีม ดังนั้นการเก็บคลีนชีตให้ได้ในเกมวันอาทิตย์นี้ จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจของพวกเขาเช่นกัน เรื่องที่3นะครับอลิซงพูดถึงทีมสเปอร์ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับทั้งในระดับบุคคลและในฐานะทีม เขาจึงหวังว่าพวกเขาจะคุมเกมกันได้ตั้งแต่ต้นเกม และไม่ปล่อยให้นักเตะสเปอร์เจ้าบ้านได้เล่นบอลกันได้ง่ายๆ พวกเขาจึงต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับจะสู้กันอย่างเต็มที่เมื่อแข่งกับสเปอร์ เป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือเก็บคลีนชีตและเก็บ 3 แต้มให้ได้ รวมถึงต้องเล่นกันให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องที่4นะครับอลิซงหวังว่าพวกเขาจะโชคดีบ้างในเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะ ทุกทีมฟุตบอลต่างประสบปัญหาเสมอเมื่อขาดนักเตะคนสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือนักเตะคนอื่นๆในทีมต้องก้าวขึ้นมาช่วยเหลือทีมให้ได้ ตอนที่นักเตะคนสำคัญของทีมบาดเจ็บ หรือไม่สามารถลงสนามได้ ช่วงที่เขาต้องพักรักษาตัวประมาณ 9 สัปดาห์ เคเลเฮอร์ได้ก้าวขึ้นมาช่วยเหลือทีมได้เป็นอย่างดี ด้วยการเซฟสวยๆให้กับทีมหลายครั้ง ผลงานที่ดีของเคเลเฮอร์ได้สะท้อนให้เห็นว่าเคเลเฮอร์นั้นเป็นนักเตะที่ดีมากแค่ไหน และแสดงให้เห็นว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีนักเตะคุณภาพที่ดีมากมายหลายคนอยู่ภายในทีม ไม่ใช่แค่11นักเตะที่ได้ลงสนามเท่านั้นที่สำคัญ นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในทีมคือนักเตะคนสำคัญเสมอ เขาจึงหวังว่าโคนาเต้และแบดลี่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมได้อีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ และพวกเขานะครับที่เหลือทุกคนที่มีโอกาสได้ลงสนาม ก็จำเป็นต้องเล่นกันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอลิซงนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เนอร์ ชล็อตกันบ้างนะครับ เรื่องที่1นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขาคิดว่าเกมรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับสเปอร์จะเป็นเกมที่น่าสนใจมากทีมในรอบรองชนะเลิศลีกคัพทั้งหมดล้วนเป็นทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกดังนั้นเกมในรอบรองจึงไม่ใช่เกมที่ง่ายโดยเฉพาะการที่ต้องแข่งกับสเปอร์ในรอบรองลิเวอร์พูลจะได้แข่งกับสเปอร์ถึง3เดือนติดต่อกันตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์การได้เห็นลิเวอร์พูลแข่งกับสเปอร์ในรอบรองจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับเขานะครับเรื่องที่2นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขาติดตามดูรายการ Match of the Day ที่ฉายไฮไลท์การเล่นของทีมต่างๆและทีมสเปอร์เป็นประจำตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วนะครับสำหรับเขาแล้วเขามองว่าสเปอร์เป็นอีกหนึ่งทีมชั้นนำของวงการฟุตบอลมีนักเตะดีๆมากมายที่เคยเล่นให้กับสเปอร์เช่นดาวิดชิโนล่าพอลแกสคอยเกนฮอตเดลลูก้าโมดริชแกเรตเบลและราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นอกจากนั้นแล้วนะครับสเปอร์ยังเป็นทีมที่เล่นกันได้อย่างมีเอกลักษณ์อีกด้วยปอสเตโคกูได้นำเอกลักษณ์ของทีมสเปอร์กลับมาอีกครั้งเขาจึงรู้สึกพอใจที่ได้ดูสเปอร์ลงแข่งเสมอแม้บางเกมสเปอร์จะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการก็ตามแต่สเปอร์เป็นหนึ่งในทีมที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลการชนะซิตี้ได้ไม่ใช่เรื่องที่ทุกทีมสามารถทำกันได้ง่ายๆแต่ลิเวอร์พูลและสเปอร์สามารถทำได้ปอสเตโคกูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาจึงหวังว่าปอสเตโคกูจะพาทีมสเปอร์ได้แชมป์แต่ไม่ใช่แชมป์รายการคาราบาวครับในรายการยูโรปาลีกนะครับชล็อตเชียร์ทีมสเปอร์และเขาเชื่อว่าหากสเปอร์สามารถหาสมดุลเกี่ยวกับสไตล์การเล่นและปรัชญาการเล่นเกมรุกของทีมได้อย่างลงตัวเมื่อไหร่สเปอร์ก็คงคว้าแชมป์บางอย่างได้แน่นอนนะครับเรื่องที่3นะครับชล็อตเปิดเผยว่าอย่าเพิ่งคาดเดากันไปเองเลยว่าทีมไหนจะได้แชมป์ในซีซั่นนี้แม้ว่าในสัปดาห์นี้จะมีความเป็นไปได้ที่เชลซีจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็ตามเพราะสำหรับเขาแล้วนะครับเขามองว่าตำแหน่งในลีกที่ทีมต่างๆอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับยังไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่าทีมไหนกำลังจะได้แชมป์ช่วงเวลาระหว่างซีซั่นถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดทีมไหนจะได้แชมป์คงตัดสินกันในช่วงท้ายซีซั่นนะครับเรื่องที่4นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเกมล่าสุดที่สเปอร์แข่งกับแมนยูนะครับเขามองว่าสเปอร์เล่นเกมรุกได้ดีมากแต่โชคไม่ดีนะครับลิเวอร์พูลและทีมต่างๆจึงไม่สามารถประเมินสเปอร์ต่ำเกินไปได้แม้สปอเตโคกูนะครับจะยังไม่สามารถพาสเปอร์คว้าแชมป์ได้ก็ตามแต่สเปอร์ในตอนนี้มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่นและมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับเรื่องที่5นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจเสมอเมื่อได้เห็นนักเตะที่บาดเจ็บสามารถกลับมาลงแข่งได้อีกครั้งและเขารู้สึกพอใจมากเช่นกันนะครับที่ได้เห็นว่า2เกมล่าสุดโชต้าและเอเลียสสามารถยิงประตูได้หลังหายเจ็บและกลับมาลงเล่นอีกครั้งนะครับเรื่องที่6นะครับชล็อตเชื่อมั่นว่าเคียซ่าจะเล่นได้ดีขึ้นและแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เคียซ่า ยังคงอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย และช่วงเวลาของการปรับตัวกับความเข้มข้นในการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษอยู่ แม้จะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ชล็อตก็ส่งคำเตือนถึงเคียซ่าว่าเคียซ่าจำเป็นต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในทีมให้ได้ด้วยเช่นกัน หากเคียซ่าอยากลงเล่นเป็นตัวจริง เรื่องที่7นะครับชล็อตเปิดเผยว่าช่วงเวลานี้เขาไม่ได้เรียกร้องนะครับลูกทีมของเขาให้ทำสิ่งใหม่ๆให้เขาแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่เขาเรียกร้องจากลูกทีมในเวลานี้ก็คือการเล่นกันให้ดีให้ได้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งเรื่องของเกมรับและเกมรุก และพยายามเตือนลูกทีมของเขาทุกคนให้ทำซ้ำในบางเรื่องต่อไปเรื่อยๆ ไม่ให้ลืมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีความเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกทีมของเขาจึงต้องเรียนรู้และปรับตัวให้ได้กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเช่นกัน เรื่องที่8นะครับชล็อตสนับสนุนเทนต์อาร์โนให้ก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกอย่างที่เทนต์ต้องการนะครับตราบใดที่เทนต์ยังให้ความสำคัญแก่ทีมลิเวอร์พูลเป็นอันดับแรกก่อนเป้าหมายของตัวเองสำหรับเขาแล้วนะครับเขามองว่าเทนต์เป็นนักเตะชั้นนำของวงการฟุตบอล จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่เทนต์อยากเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก นักเตะชั้นนำที่พิเศษมักมีความทะเยอทะยานแบบนี้เสมอ ดังนั้นถ้าเทนต์อยากเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ เทนต์ก็จำเป็นต้องทำงานให้หนัก และต้องเล่นให้ดีที่สุดทุกครั้งที่ลงสนามในทุกๆ 3 วันที่ลิเวอร์พูลลงแข่ง เรื่องที่9นะครับชล็อตยอมรับว่าเขารู้สึกกดดันเช่นกันนะครับกับการเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ แต่เขาก็พยายามมองความกดดันนะครับในแง่บวก ทุกอย่างในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ยังคงเป็นแง่บวกมากกว่าแง่ลบ เมื่อพิจารณาจากผลงานในซีซั่นนี้ของทีมลิเวอร์พูลนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับผม เน้นต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้ ปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับโดยวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจาก 2 แหล่งข่าวนะครับ แหล่งข่าวที่1นะครับก็คือคริสเตียนฟอกครับคริสเตียนฟอกนะครับหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของ Sport Bill ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับว่าตอนนี้อฟองโซเดวีแบ็กซ้ายบาเยิร์นมิวนิกพร้อมย้ายออกจากทีมแล้วนะครับแม้บาเยิร์นมิวนิกพยายามกดดันให้เดวีเซ็นสัญญาฉบับใหม่ก็ตามสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับทางคริสเตียนฟอกเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดดูสนใจเดวีอย่างชัดเจนมากที่สุดนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็พร้อมแข่งขันล่าลายเซ็นเดวี่เช่นกันหากลิเวอร์พูลต้องการตัวในปีใหม่นี้นะครับนิคคัวเซ่เอเย่นส่วนตัวของเดวี่สามารถเจรจากับสโมสรชั้นนำที่สนใจในตัวเดวี่ได้อย่างอิสระ ถ้าฮัวเซ่เดินทางไปที่อังกฤษลิเวอร์พูลก็อาจพูดคุยเรื่องเดวี่กับฮัวเซ่ได้นะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นเหมาะสมกับเดวี่และลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เดวี่มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากคริสเตียนฟอกนะครับ แหล่งข่าวที่2นะครับก็คือนะครับผมนำมาจากฟาบิกฮอว์กินจาก RMC Sport สื่อดังฝรั่งเศสนะครับโดยฟาบิกฮอว์กินนะครับเป็นนักข่าวที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะครับฟาบิกฮอว์กินนะครับได้ออกมายืนยันนะครับอีกหนึ่งคนว่าลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความสนใจลายันแชร์กี้แล้วในตอนนี้นะครับแม้ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงจะสนใจแชร์กี้ด้วยเช่นกันแต่ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ไม่ได้แต่คิดนะครับที่จะเซ็นสัญญากับแชร์กี้แต่อย่างใดนะครับ สถานการณ์ล่าสุดในปัจจุบันนะครับฟาบิกฮอว์กินเปิดเผยว่าลียงต้นสังกัดของแชร์กี้มีความจำเป็นต้องขายนักเตะบางคนรวมถึงตัวแชร์กี้ออกจากสโมสรเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินนะครับโดยลียงพร้อมจะขายแชร์กี้และนักเตะบางคนในทีมในราคาประมาณ30นะครับถึง45ล้านยูโรหรือประมาณ24ถึง37ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ